สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัด เส้นยากิโซบะ ไปซื้อมาเจ้า มันจะมีห่อกลางห่อเล็กห่อใหญ่มีหมดเจ้า ป้าดาวก็ซื้อมาปนๆกันนะสองอย่าง อันนี้ก็คือ น้ำซอส ยากิโซบะเจ้า อยู่ได้ไปสองปีเจ้าก็จะมีวันเดือนปีเนาะเขาแกะแล้วเขาเอาใส่ตู้เย็นไว้เจ้าสองธรรมดาเนาะ มันจะมีขวดเล็กก็มีเจ้า ขวดใหญ่กว่านี้ก็มีเจ้า ไปเจ้าค่ะไป ทำกันเนาะ ผักกาดก็มีผักกาดขาว กะหล่ำแครอทแล้วใส่ไข่สามเจ้า ใส่น้ำมันมะกอกไปเจ้า ถ้าไผ่บ่มีน้ำมันมะกอกก็บ่ใส่ก็ได้เจ้า ผัดเส้นใส่ผักเยอะๆเจ้า ใส่ผักเยอะๆ ป้าดาวใส่ผักกะละมังเจ้า เส้นสามห่อใหญ่เนาะ ห่อเล็กสองห่อห่อใหญ่ตัวเจ้า ห่อกลางเนาะ ห่อกลางนั่งกินสองคนนะเจ้านั่นแหละ กระทะนี่กินประมาณสี่คนเจ้า ถ้าคนที่กินเก่งก็ประมาณสามคน ส่วนมากก็สามคนนะพอดีใส่ผักด้วยกะ ผักก็มีผักกาดขาวแครอทกะหล่ำเนาะ เอาเส้นใส่เลย เต็มกะละมังเต็มกระทะ <laughs> โอ้ป้าน้อยจะพัดแต่พัดว่าไอ้นะ พัดละในนี่เจ้าในกระทะนี่ไผ่ยางได้กินละฮือก็กินไปเจ้า ตักเอาเองเจ้า กินแบบนี้บ่ต้องใส่ข้าว กินแบบบ่ใส่ข้าวเจ้า ใส่ซอสลงไปเจ้า ซื้อมาทำกันดูเจ้า บ้านเฮาก็คงจะมีขายเนาะ มันแบบมีซอสปรุงนี่นะ มีกะเจ้าห้างแมคโครเจ้า เต่าที่หู้นะเปิ่นเอาของญี่ปุ่นไปขายเนาะ ทีนี้ก็ใส่ไข่เจ้า เดี๋ยวน้ำไปนิดหนึ่งเนาะโอ้มันต้องกลัวมันจะเป็นน้ำเจ้า ก็เดี๋ยวไข่มันอืดเนาะ คนเจ้าคน คือไข่มันด่างเจ้า มาแล้วเจ้า มาพัดเส้นยากิโซบะเจ้า ยากิโซบะ บ้านเฮาถ้าจะพัดนะเจ้า ซื้อเส้นมีติ่มเปิ่นเอามาพัดขายอะเจ้า เส้นต้มกับเส้นพัดมันไม่ใช่เหมือนกันเจ้า ถ้าหาเครื่องปรุงแบบเจอกับ ซีอิ๊วขาวซอสหอยเจ้า เอาผสมกันแล้วก็ ราดเจ้า แต่ระวังมันจะเค็มเนาะ ใส่ไข่ใส่อย่างไปถ้ามันจืดเพิ่มซอสลงไปอีกเจ้า เห็นก็ซอสขวดใหญ่ๆนี่นะเจ้าครึ่งขวดนะเนี่ยป้าดาวใส่ไปเนี่ย เพราะว่าทำเยอะเนาะ ทำเยอะเจ้า ขวดใหญ่ๆนี่ก็ทำได้สองครั้ง เอาไข่ใส่เนี่ยมันจะมันเจ้าอร่อย แล้วก็หอม รอไข่ขาวด้างแต่เจ้าไข่ขาวถ้ากันมันจะยางเนาะ นี่แหละเจ้าป้าดาวปรุงแต่ซอสเนาะ ปรุงจับจับเจ้าบ่ต้องเพิ่มเหมือนอย่างแหมเพราะว่าเหมือนกับเฮาปรุงพวกซีอิ๊วทำกับข้าวอะเจ้า หรือก็ยังกับเฮาทำกับข้าวนั่นแหละ เฮาปรุงจับจับนั่นแหละอันเดียวกันเลย อันเฮาซื้อซอสเป็นขวดมามันก็ เฮาปรุงจับจับเจ้ามันจืดก็เพิ่มลงไปอีก เอาใส่จนจับเนาะ เหมาะเจ้า ทำกันดูเจ้า บ้านเฮาเส้นมีก็มีขายเนาะ กินอากาศเย็นๆอร่อยเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผัดยากิโซบะ ทำกันดูเนาะง่ายๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนาะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ